ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกำจัดผู้ต่อสู้แล้วนะคะ นี่นะแล้วก็เรากำจัด ผู้ต่อสู้ของเราไปแล้วนะคะ โอเคเราจะไปกำจัดคนถัดไป นี่เราได้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ว้า ตูม
อ้าว
<laughs> อุตส่าห์ได้เจ็ดแผล
สวัสดีค่ะนักสเกิร์ตค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นอทค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง summer หน้าร้อนค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมา ชวนเพื่อนๆเล่นเกมคลายร้อนกันค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะมีชื่อว่า Aquapark.io ค่ะ มันเป็นเกมยังไงเหรอคะโน้ต
มันเป็นเกมถ้าเราจะแข่งกันเล่นสไลเดอร์และใครไปถึงก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมเพื่อคลายร้อนกันเลยค่ะ
ไปกัน
กันเลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเข้าไปที่หน้าแอปกันเลยค่ะ โอเค Aquapark.io โอเคค่ะ เข้ามานะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ให้เรานะคะกดปุ่มสีเหลืองเพื่อเริ่มเล่นนะคะ โอเค กดเลย 1 2 3ตอนนี้ฉันคือลิง ฉันจะทำให้พวกนายชนะ ฉันจะทำให้พวกนายแพ้ให้ได้ ฮ่าฮ่าอะ เรานะคะต้องห้ามชนสิ่งกีดขวางหรือว่าห้ามไปชนท้ายเพื่อนด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้เพื่อนนะคะเร่ง speed ค่ะ โอเค ปึ๊บ เรานะคะสามารถกระโดดได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกระโดดกันอู้หูว้าว ปึ๊บ ปิ้ว ว้าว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  ปึ๊บ อ้าว ที่หนึ่ง เอ้ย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 เอาเอ้ยเอ้ยเอา เกือบไม่รอด ไอ้นี่เด้ double kill โอ้ย มันเก่งมาก ได้ที่เท่าไหร่เนี่ยนี่นะคะเพื่อนๆ เวลาเราเล่นนะคะ เราก็จะไถลไปตามสไลเดอร์ใช่ไหมคะ แต่เรานะคะก็จะสามารถกระโดดข้ามสไลเดอร์เพื่อชิงอันดับหนึ่งได้ด้วยค่ะ เราอาจจะไปเดินตรงนี้เอา อุ๊ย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  นี่ อุ้ยเราได้อันดับ เท่าไหร่เนี่ย ฟิวอู้ได้ที่หนึ่งแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่พอเรากระโดดข้ามมันก็จะเป็นอย่างนี้อ้า อ้าโดนไหม สูสีสูสีสูสีอึ๊บ เอา
สู้สิ
อ้าวอ้าวอ้าว เอาล่วง ตายเลย นี่นะคะคือความเสี่ยงนะคะ พอเพื่อนๆนะคะ เล่นนะคะ แล้วพอกระโดดนะคะ แล้วพวกเรานะคะ ไม่ทันเลงค่ะ แล้วก็จะตกสไลเดอร์ตายเลยค่ะ นี่คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งพี่น็อตก็เจอบ่อย อ่ะ โอเค ปุ๊บ น่าปาร์ตี้
สู
เอ้ยเราต้องหลบนี่เราสามารถไปชนเพื่อนได้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะสามารถให้เพื่อนกระเด็นได้อุ้ย
้
เราฆ่าไป2แล้วค่ะ เราจะฆ่าคนนี้ให้ได้ ว้าวเกือบ สุดยอด ว้าวเกือบไม่รอดแล้ว
อุ้ย ไปก่อน
ฟึบ เราต้องโดนน้ำพุด้วยนะคะถ้าเราโดนน้ำพุมันอาจจะทำให้เรากระโดดได้ ไกลมากขึ้น ฟึบ อุ้ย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 เกือบได้นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นอตไม่ได้เฉย เฮ้ยนี่ โอเคทีนี้ก็ ไปเลย อุ้ย ได้เท่าไหร่เนี่ย
ได้ที่อะไร
มาดูกันค่ะอ้าวเพื่อนเราได้นะคะได้ที่หนึ่งพวกเรานะคะจะได้ที่หนึ่งเพราะว่ามันจะมีคำว่า player อยู่นะคะ โอเคพี่นาได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนั้นขอลาเล็กมากได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอธิบายกันนะคะถ้าเรานะคะต้องการที่จะเปลี่ยนตัวละครนะคะเรากดเข้าไปที่ปุ่มนี้เลยค่ะมันจะเป็นปุ่มรูปเสื้อผ้านี่ค่ะ
นี่คือตัวละครนะคะ
ที่พวกเราได้มานะคะ นี่ค่ะก็จะมีตัวผู้หญิงอันนี้คือตัวแรกนะคะที่เราได้มาก็จะเป็น2ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเรานะคะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะได้ตัวละครใหม่มานะนี่
น่ารักกันลิน
โอเคค่ะเราให้น้องนับเล่นกันเลยค่ะ 2 1
หวัดดีหวัดดี
ชนอ้า เวลานะคะเราไปปาดหน้าใครนะคะมันก็จะทำให้ เรานะคะพุ่ง speed ได้เยอะมากขึ้นเอา น้อง น้องนัตสึโกะ โอเค เดี๋ยวให้น้องนัตสึโกะนะคะเล่นอีกรอบนึงค่ะไปเลย
เอ้ยนี่มัน ตัว
ตัว noob แต่เราอย่าไปชนท้ายเพื่อนนะคะ โอเคตายไปแล้วหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่15 นะคะ
อ่ะ อ้าว เอือก
ตายเลยนะพี่น่าขอเล่นบ้าง
เฮ้ยทำไมพี่นัทได้เล่นกว่านัสโกะ
ปึ๊บ
จัง พี่นัทได้
นึกอะไร
เล่น
อึ๊บ ตีแน่เราต้องชนเพื่อนด้วยว้า ฟุบฟุบฟุบเดี๋ยวหาจังหวะก่อนเอา ไม่มีไม่มียังไม่มีปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนี่ไงได้แล้ว เฮ้ยเลี้ยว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 สิโอเค ฟึบ ตอนนี้เรามาตรงนี้เลย ปุ๊บ ตอนนี้เราได้ที่หนึ่ง ปึ๊บ
อุดม
อ้าวอะไรอ่ะ นี่นะคะคือความเสี่ยง
<laughs>
ถ้าเรานะคะอยากได้ตัวละครนะคะเราก็พอเรามีเงินเยอะนะคะแล้วก็สามารถ สุ่มตัวละครได้ค่ะ โดยการกดที่ปุ่มสีส้มนะคะ โอเคอุ้ย
อุ๊ย
เราได้ตัวละครใหม่นะคะเป็นน้องม้าค่ะ ว้าว
สวัสดีเจ้า
ตีเด้ ตอนนี้เราฆ่าไปแล้วกระต่ายตัวหนึ่งเฮ้ยตีเด้ ว้าวโอ้โห สุดยอดม้าตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมี skin เก่งนะเนี่ย ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บเฮ้ยเอาอยู่ดีๆเราได้ที่หนึ่งเฉย
ไป
นี่เนี่ย thank you โอ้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 กลับไป
<laughs>
ตายเลยตอนนี้นะคะเรากำลังจะกำจัดผู้ต่อสู้แล้วนะคะนี่นะแล้วก็เรากำจัด
ไม่ใช่หรอ
ผู้ต่อสู้ของเราไปแล้วนะคะโอเคเราจะไปกำจัดคนถัดไปนี่เราได้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้
อ้าว
<laughs> ตาย อันนี้ค่ะตอนนี้ค่ะ
ไปดีกว่า
โอ้กำจัดไม่ทัน ล่วง
ไม่ บาย
ตูม
ตูม
ห้ามไปเราเล่นดีๆหน่อยตั้งใจหน่อย เริ่ม นั้นอย่าไปชนท้าย เอ้าน้อย น็อตอย่าไปชนท้าย แล้วน็อตจะหมุนโทรศัพท์ทำไม <laughs> ตาพี่น็อตนะคะ เราได้ตัวใหม่แล้วมันเป็นแมวน้ำนะคะหรือแมวธรรมดาเนี่ยแหละ ปุ๊บสวัสดีเจ้าแม่มดเอ้ยกำจัดไม่ทัน เอ้ยโอ้โหนี่แน่อ้า เอาขอบคุณแม่มดอ่ะกำจัดแม่มดทิ้งไปแล้ว
เฮ้ย
ฟิบ ตอนนี้นะคะเราได้ที่สุดท้ายนะคะเราจะไปให้ได้อันดับหนึ่ง ปุ๊บอ้าวเอาโอ้โหเกือบไม่รอดแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยนี่นะอุ้ยไม่ทันอุ้ย <laughs> นี่เนี่ย อ้าไม่ทัน ตีเนี่ยโอเค เกือบกำจัดได้แล้วค่ะ ลูกศรเร็วฟู ฟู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 ตอนนี้นะคะเราติดอันดับ3นะคะ ตอนนี้เราจะกำลังจะแซงอันดับ2ให้ได้นะคะ ฟูตีนะเรากลายเป็นอันดับ1แล้วค่ะ เราต้องเร็วเราต้องเร็วขอบคุณเย้ ได้ที่อะไรเนี่ยอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นแมว ปีแน่ ตีแน่อุ้ยไม่ทัน พุ่งเลย
Oh no, oh no,
นี่เรามาตรงนี้เลย
oh no, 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 no.
ปิ้วกลายเป็นที่หนึ่ง นี่ ปุ๊บปุ๊บ ปิ้วอ้าวทำไมอยู่ดีๆเราได้ที่สี่อ่ะ
หรือว่ามีคนมาก่อนแล้ว
น่าจะมีคนมาก่อนแน่เลย
แล้วน่าจะไปแล้วมันไป
ใช่ โอเคให้น้องนัสโกะเล่นค่ะ
นั่นน่าจะ
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะพี่น็อตกำลังเย็นสบายเลยค่ะเล่นสไลเดอร์
อีหวัดดี
กำจัดเลยเตะ เราไม่ได้กำจัดแต่เราชนะ โอ้ไปแล้ว เลี้ยว
หาจังหวะกัน
เลี้ยว อ้าวอีกแล้ว
นั่นไม่เอาไม่เป็นไร รีบไม่ทันอ่ะ
น็อตต้องอยู่ริมหน่อยค่ะ น็อตอย่าไปชนไม้สิ อ้าว น็อต
ปิว
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคลายร้อนเนี่ยหายร้อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นนะคะก็ลองไปโหลดมาดูนะคะสนุกมากๆเลย
ใช่
แต่ระวังเสียงหล่นด้วยนะคะ
จ้าไม่งั้นเราจะตาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง
น็อตแอนด์
สายวันนะ Family ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
เห็นไหมที่ที่หนึ่ง